เรื่องเล่าเช้านี้แปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีท่านผู้ชมยังมีประเด็นให้เก็บตกกันนะ
ค่ะ
เอาเสียงจากผู้คนสักหน่อยหนึ่งไอ้ป๊อดโมเดิร์นด็อกมีอะไรนะ
พี่ป๊อตโมเดิร์นด็อก
โพสต์งานศิลปะ
ค่ะโซเชียลก็เลยตีความ
แล้วก็ให้คนในตีความกันใช่ไหม
คือพี่ป๊อตโพสต์ภาพงานศิลปะแล้วเขียนว่าตาสว่างทั้งประเทศเลย
แล้วมีเลขอะไรด้วยนั่นนะ
อืม
อ้าวแล้วยังไงต่อ
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะเป็นภาพวาดฝีมือของป๊อตเองใช่ไหม
ใช่
เขียนบนใบเสร็จ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็มีแคปชั่นสั้นๆเป็นตัวเลขอย่างที่บอกไปปรากฏว่าคนเข้ามาคอมเมนต์กันใหญ่เลย
สิบ ใช่
บางคนติดหัวใจสีส้ม
ค่ะ
บางคนบอกนี่ภาพประวัติศาสตร์นี่อันนี้ธนาธรบางคนบอกเออ
อืม เพราะว่าคุณธนาธร
ถ้าไม่พูดที่ผมนึกไม่ถึงนะ
เพราะคุณธนาธรจะเป็นถือกระเป๋าแล้วก็โค้งใช่ไหมคะในที่ประชุมสภาวันนั้น
เออ
คือพี่ป๊อตเนี่ยเขียนเลขเนี่ยมันเป็นเลข สิบเก้า เดือน เจ็ด ปี สองสามนี่แหละ
อ๋อ
สิบเก้า ศูนย์เจ็ด สองสาม
ก็วันโหวตสิ
ใช่
ที่ไม่ได้วันโหวตที่ไม่ได้โหวตจะจะเรียกยังไง
ค่ะ
วันโหวตที่ไม่ได้โหวต
ค่ะ
ตัวป๊อตบางส่วนเขาเข้ามาเม้นแล้วป๊อตไปตอบเนี่ย
คือตาสว่างอ่ะมันเป็นเพลงของวงโมเดิร์นด็อกด้วยอะค่ะแต่ทีนี้พี่ป๊อตเขียนประกอบ
อ๋ อ คือบางส่วนก็มาเขียนว่าขอเพลงตาสว่างครับพี่ป๊อตเข้ามาตอบว่า
ว่า อ่า ตาสว่างกันทั้งประเทศเลยงานนี้
อ่ะ มีอีกไหมน้องไบร์ท
มีคุณฮิวโก้ค่ะ
ฮิวโก้จุลจักรจักรจักรพงศ์ศิลปินคนดังอยู่เหมือนกันน้องไบร์ท
ไอ จี Story ค่ะ เขียนข้อความว่ากดขี่ยังไม่พอต้องมาเสียเวลาประชาชนอีก
อ๋อ
เสร็จแล้วก็แชร์อีกภาพหนึ่งเป็นภาพการประชุมสภา แล้วก็ที่มีข้อความเขียนไว้ว่า อึงจะให้ตู่ออกไปเลือกตั้งกันทำไม
อะไรนะให้ตู่
กู
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วยังไงต่อน้องไบร์ท
นั่นล่ะค่ะ
ก็ประมาณนี้ใช่ไหม
ค่ะ
นี่เป็นแวดวงที่เขาแสดงความคิดความเห็นกัน แล้วมีอีกสักนิดหนึ่งไหม เฟซบุ๊กแก๊สโซลีนหาดใหญ่โพสต์คลิปขณะเล่นคอนเสิร์ตขอมอบเพลงนี้ให้กับพี่พี่สวกับพี่กกต
อ่าค่ะ
ที่ไม่ยอมรับการเลือกตั้งอะไรเหรอ
ร้องเพลงยุติธรรมค่ะ
ท่านผู้ชมครับ